โอ้มาละส่งเฟซมาละ มาแล้วครับมาแล้ว
คุณลุงครับหลังนี้ตกเท่าไหร่ครับเนี่ย
เดี๋ยวนี้ตก 9,000 บาทครับ
9,000 บาทนะครับกัลยาณมิตรครับ
ตอนนี้โอ้โหดูคา ดูไม่ได้เลย
ตอนนี้คุณลุงกำลัง มุงราคาอยู่นะครับ
เห็นอยู่เห็นเงาอยู่ อาศัย ไปทำให้มัน หนาๆหน่อย
ยิ้มเนี่ยยิ้มเนี่ยมันถ่ายรูปแม่โอ้ ผู้รับเหมาเหมือน ยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วเนี่ย
นี่ก็เป็นหลังที่สองนะลุงเนาะ
หลังที่สองแล้ว
หลังที่สองนะครับ ก็มีโยมจาคะนะลุงเนาะ
ครับผม
โยมจาคะถวาย ภิกขุนะครับในธรรมวินัยนี้นะครับ ตอนนี้กำลัง มุงหลังคา ลุงหลังนี้อยู่ได้ประมาณกี่ปีลุง
3 ปี
โอ้มัน พ่อค้านี่3 ปีอยู่ได้อยู่
คา3 ปีนะครับ นี่ก็เดี๋ยวก็ต้องพ่นกันปลวกนะลุงเนาะ
ครับ
นี่ครับ
กันอย่างนี้ขามาละ
คุณลุงเขาก็จะตั้ง กันปลวกนะครับ เนี่ยครับ มีบล็อกวางบนบล็อกอีกที กันปลวกนะลุงเนาะ นี่ก็ไว้มันก็ใช้ได้นานนะลุงเนาะ
ไม่ได้นาน
นี่
บล็อกกันเรียบร้อย
ครับ สูตรของลุงนะครับ อันนี้หลังที่สองหลังแรกนู่นครับหลังแรก
หลังที่สองแล้ว
วัดป่านะครับ กัลยาณมิตรที่อยู่ต่างจังหวัดก็สามารถมา ชม มาฟังธรรมได้นะครับ คำสอนของพระพุทธเจ้านะครับ
ทั้งหลาย อริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้เว้นขาดจากการฆ่า
เอาเลยถ่ายเลย
ก็ทรัพย์
ลงมือมาช่วย สร้างกระท่อมนะครับ
อริยสาวกในธรรมวินัย
ให้กับภิกขุในธรรมวินัยนี้นะครับที่ศรัทธาคำสอนพระพุทธเจ้านะครับ
กายต่อกายทุจริต วจีทุจริต มโนทุจริต สะดุ้งกลัวต่อการเกี่ยวข้องกับกุศลธรรมอันเป็นบาป นี้เรียกว่า ทรัพย์คือติสุตะ ภิกษุทั้งหลาย ทรัพย์คือสุตตะเป็นอย่างไร ภิกษุทั้งหลาย จากนั้น
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เป็นการที่สร้างป่าเนื่องจากอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ เป็นผู้มีปัญญา
ต่อได้ก่อน
ไม่
ได้ก่อนได้ก่อน
ร้าย นอกจากนั้นมีแล้วหนอ ผู้ใด มีความเป็น
นี่ดึงผ้านี่ไกตัวนะ
จาก
เนี่ย
เป็นประจำมีฝ่ามือของท่าน
ไม่เนี่ยเอาเนี่ยออกเลย
ยินดีในการ เป็นผู้ควรแก่การขอ
ตัวนี้เดี๋ยวเอาเปลี่ยน
ยินดีในการให้
ของนี่แต่ละแพ้แล้วนะ
และการ
เนี่ยตัวนี้ออก เนี่ย
บุคคลแม้ใด ได้
อย่าวางนะ ชื่อว่าคืออะไร ผมมีแล้ว บอกได้หลับเลย โอ้ให้อยากเอาตอบมา
กราบสวัสดีกัลยาณมิตรครับผมอุบาสกใหญ่ พา มาชมเรือนว่าง และตอนนี้ก็ได้สร้างเสร็จแล้วครับ ปฏิบัติธรรมนะครับสวนธรรมตามรอยธรรมตถาคตเชียงรายนะครับ
เดี๋ยววันที่8อาจารย์ก็มีแล้วแล้วแม่ติ๋มจะมาวัน
วันที่8
สร้าง วัดปฏิบัติธรรมนะครับ
เป็นโยมมาก
สำหรับภิกขุ
ๆแกจะไปหา
นะครับแล้วก็อุบาสกบาสิกานะครับ ที่จะปฏิบัติธรรมนะครับก็มาวิเวกได้นะครับที่สวนตามรอยธรรมตถาคตเชียงรายนะครับ มีหน้าต่างด้วยนะครับ
ที่8ที่8
แล้วก็ประมาณ25 26แล้วก็
ช่วงนี้ก็จะมีอุบาสิกานะครับมาปฏิบัติธรรมนะครับมาวิเวกนะครับ
ก็นอนหลับดีนะ มีอะไรก็โทรหาหนูเพราะว่าแม่หมอก็มีอะไรหนูก็ยิ่งพ่อจ้อยมาอยู่ก็หายห่วงแม่แล้วค่ะ
บาสกใหญ่ก็มาทุกวันพระนะครับแล้วก็เวลาว่างก็จะมานะครับที่สวนธรรมนะครับ
น้องกันก็มาตอนเย็นทุกวัน
สถานที่ตรงนี้ก็เป็นสถานที่ มีทิพย์นะครับ มีทิขุ ท่านก็ได้ศึกษาคำพระพุทธเจ้านะครับ ประกาศนะครับ ขอเชิญร่วมพิธีถวาย ผ้ากฐินตามแบบอริยประเพณี วันจันทร์ที่ 24 ตุลา 2565 ณ สวนธรรมตามรอยธรรมตถาคต เชียงรายนะครับบ้านร่องบัวทอง ตำบลทุ่งก่ออำเภอ เวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงรายนะครับ บิณฑบาต 06.00 น.นะครับแสดงธรรม 08.30 น.นะครับ เริ่มพิธีถวายผ้ากฐิน 09.30 นะครับ กัลยาณมิตร ที่อยู่จังหวัดเชียงรายนะครับ ก็สามารถมาร่วม ทอด พิธีถวายผ้ากฐินนะครับ สวนธรรมตามรอยธรรมตถาคตเชียงรายได้นะครับ บาสกใหญ่ก็ขออนุโมทนาสาธุสาธุสาธุนะครับ
แต่วันนั้น
ก็คนที่ว่า ไม่ ก็พัฒนาที่ว่า ฝ่ายสาวกก็ไม่บอก